สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้อีกเมนูหนึ่งนะครับ พอดีผมไปเดินตลาดนะครับ เห็น นี่ครับสันคอ หรือว่าคอหมูย่างนั่นแหละครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีมันนะครับ มันน้อยถือว่ามันน้อยมากนะครับ ผมก็จะมีเมนูหรือว่าสูตรหมักคอหมูย่างนะครับนี่ครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ไม่มีมันนะครับ มีก็มีน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรหรือว่าให้ท่านผู้ชมลองไปทำกินดูกันนะครับ สูตรหมักคอหมูย่างนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ทำการล้างคอหมูย่างก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราล้าง เพื่อทำความสะอาดหมูครับ เราก็ไม่รู้ว่าหมู แต่ละที่แต่ละจุดมันมาจากไหนบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อความสะอาดครับ เราก็ต้องทำการล้าง เอาเศษฝุ่นเศษผงนะครับ ล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะครับ ให้เรามั่นใจว่าคอหมูย่างของเราสะอาด ปราศจากฝุ่นผงอะไรต่างๆนะครับนี่ครับนี่แล้วก็ล้างประมาณ 3 น้ำก็พอนะครับนี่ครับนี่ครับหลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็จะได้คอหมูย่างที่สะอาดนะครับปราศจากฝุ่นผงอะไรต่างๆนะครับนี่ครับ มันก็ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนการต่อไปนี่ครับ หลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาส้อมนะครับ จิ้มให้คอหมูเป็นรูนะครับทำไมถึงจิ้มเป็นรูเพราะว่าจะให้สูตรหรือว่าเครื่องปรุงซึมเข้าไปเนื้อหมูนะครับ สูตรนี้ถ้าจะให้ดีก็ต้องหมัก1 คืนนะครับนี่ครับ ส่วนที่สับยากๆก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเครื่องปรุงมันอาจจะไม่ซึมเข้าไปเนื้อหมูก็ได้นะครับ สูตรนี้คือว่าให้เนื้อหมูมันนุ่มนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงเข้าแทรกซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ เนื้อหมูนะครับ ให้มีรูเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงแล้วก็สมุนไพรต่างๆจะได้ซึมเข้าในเนื้อนะครับนี่ครับ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งครับ จิ้มครับจิ้มส้อมจิ้มเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่ว่าหมักแล้ว โดยที่ไม่เอาส้อมจิ้มนะครับ หมูก็จะ มีความ แข็งกระด้าง เพราะว่าจะไม่มีรู ในรูส้อมนะครับนี่ครับนี่ครับ เราจะจิ้มเพื่อให้ เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ นี่ครับ เราทำกินเองนะครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ เพราะว่า คิดว่าเราล้างมือและทำความสะอาดมือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ คิดว่าหมู มีรูเยอะพอแล้วก็พักหมูไว้สักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันนะครับ หรือว่าเครื่องหมักกันนะครับ หลังจากนั้นก็มีเครื่องหมักนะครับ ก็จะมี นี่เลยครับ เมล็ด หรือเม็ดผักชีนะครับ แล้วก็ พริกไทยขาวนี่ครับ พอดีซอง5 บาทพอดีแล้วครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็เป็น รากผักชีนะครับนี่ครับ พอดีมันมีรากใหญ่ก็เอารากเดียวก็พอนะครับ แล้วก็กระเทียม นี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็โขลก ให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากเราโขลก ทั้ง3ชนิด เข้าด้วยกันแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตักพักไปเลยนะครับ ตักออกจาก ใส่ถ้วยไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากเราโขลก ตะ กระเทียม ใบ นี่ครับ ที่เราโขลกไว้นะครับ คือรากผักชี เม็ดผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทย แล้วก็กระเทียมนะครับ ได้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเทใส่เลยนะครับ เนื้อที่เราจิ้ม ส้อมไว้ก็ เตรียมพร้อมนะครับ จากนั้นก็จะเป็นซอสหอยนะครับ ของที่ตวงง่ายที่สุดก็คือช้อนแกงของเรานี่แหละครับ ซอสหอยประมาณ 2 ช้อนนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ 1นี่ครับ 2 ช้อนครับ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ประมาณ1ช้อนนะครับเพื่อซีอิ๊วดำก็จะเป็น ให้เพิ่มสีสันนะครับ ให้ดูเนื้อหมูที่มันมีความ สี แดงขึ้นหรือว่าสีเข้มขึ้นนะครับแล้วก็ซอส ฝาเขียวครับ ซอสฝาเขียว ประมาณ1ช้อนนะครับ จากนั้นก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ ของผมก็จะเอาประมาณครึ่งช้อนครับหรือว่านี่ครับเศษ3/4ของช้อนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ มือผมทำการล้างแล้วนะครับผมขออนุญาตเอามือขยำนะเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมด ซึมเข้าในเนื้อนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้หมักประมาณ1คืนนะครับ ส่วนผสมพวกนี้จะซึมเข้าในเนื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้สูตรนี้ ผมทำกินเองในบ้านนะครับ แต่ถ้าทำแบบเยอะๆหรือว่า ทำเป็นส่วนรวมก็ ควรใส่ถุงมือนะครับเพื่อ คนอื่นจะได้ดู แบบ สนิทใจแบบว่าให้สะอาด ความสะอาดจะได้มีเยอะกว่าที่ผมเอามือขยำนะครับเพราะว่า เหมือนเขาเหมือนเราเนี่ยแหละครับ ดูเขาเอามือขยำแต่อันนี้ผมทำกินเองนะครับได้หมูมา1ชิ้นนะครับผมก็จะ แจกสูตรให้ท่านผู้ชม ได้ดูและไปลองทำกันกินเองนะครับ ลองทำดูว่าสูตรนี้มันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เราสามารถ เพิ่ม ส่วนผสมต่างๆได้นะครับ แต่ส่วนผสมหลักๆก็ประมาณนี้ครับ ขออนุญาตวางนะครับ นี่ครับ หมักไว้1คืนก็ได้นะครับสูตรนี้ครับ เพื่อ ให้ส่วนผสม ทุกสิ่งทุกอย่างมันซึมเข้าในเนื้อหมูนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับพักไว้1คืนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับถ้า อยากดูคลิปผมก่อนใครก็ให้กด กระดิ่งนะครับกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน จะได้ดูคลิปผม เป็นคนแรกนะครับนี่ครับสีสัน ถ้าเราใส่ซีอิ๊วดำเยอะเกินไปเนื้อตรงนี้มันก็จะดำนี่ครับ แบบนี้สีสัน ผมคิดว่าพอดีแล้วนะครับ แล้วก็ มันจะมีอีก อย่างนึงครับคือคาร์เนชั่นนี่ครับ นี่ครับ ประมาณ ผมไม่ได้ตวงนะครับประมาณ 2 ช้อน นี่ครับ สีสันของหมูก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เพราะคาร์เนชั่นเป็นนม มันก็จะออกหวานๆนี่ครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ หมัก ประมาณ1 คืนนะครับ หรือว่าถ้าเรารีบร้อนก็ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าใช้เนื้อหมูเยอะๆก็หมักประมาณ1 คืนครับจะทำให้เนื้อหมูนุ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ